ที่จะเข้าร่วมในการชิงชัยครั้งนี้ ซึ่งได้แก่ประเทศออสเตรเลีย เวียดนาม มาเลเซีย เพชรจรัสแสงด้วยค่ะ
จะเปิดฉากขึ้นในอีกไม่ถึง 3 สัปดาห์ข้างหน้านี้แล้ว ชาติต่างๆจากภาคีอาเซียนนะครับมาร่วมแข่งขันและตัวแทนของการไทยติดภารกิจนะครับก็เลยไม่ได้มาร่วมงานวันนี้
สร้างมาตรฐานชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนั้นเป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งสมาคมฟุตบอลเราได้ทำมาโดยตลอดนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่มูลนิธิมิราเคิล ออฟไลฟ์ได้รับโอกาสดีๆจาก
การฟุตบอลหรือฟุตซอลก็ตามหรือกีฬาทุกอย่างไม่ว่าเทนนิสหรือแบดมินตันอะไรต่างๆ
ซึ่งคราวที่แล้วเราก็ได้เป็นเจ้าภาพนะครับก็ แล้วก็ฝากแฟนด้วยนะอย่าลืมนะฮะ
เตรียมความพร้อมในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ก็ได้รับคำแนะนำจากท่านประธานท่านดร.องอาจนะครับ แล้วก็
SMMTV เนี่ยก็จะมีบริการในเรื่องของข่าวสารรวมทั้งฟุตเพจทอดสดพร้อมนะครับ นอกจากนั้นก็ต้องฝากกับเพื่อนขอบคุณครับคุณสนิทแล้วก็ขอบคุณทาง
ความพร้อมในการ เตรียม
ข่าวผลการแข่งขัน
ครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ที่เปิดโอกาสให้มูลนิธิมิราเคิล ออฟไลฟ์ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี มีส่วนร่วมในการสนับสนุนโครงการดีๆ อย่างนี้ให้กับประเทศไทยเรานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้นะครับ เราได้ปตท.มาสนับสนุน การแข่งขันครั้งนี้นะครับ ผมคิดว่า พี่น้องชาวไทยเรากำลังตื่นตัวเรื่องของกีฬาเป็นอย่างมากนะครับมูลนิธิมิราเคิล ออฟไลฟ์เนี่ยเราเปิดโอกาสให้กับ ทุกองค์กรนะครับ ที่เราจะ ช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาส และก็การให้โอกาสเป็นเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้กีฬาบ้านเราเนี่ยต้องสนับสนุนอย่างมากนะครับ เพราะว่า พื้นฐานของคนเนี่ยถ้ามี น้ำใจเป็นนักกีฬาแล้วผมคิดว่าจะเป็น บุคคลที่ดีในอนาคตได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฟุตซอลเนี่ย เป็นกีฬาที่ อยู่ในระดับต้นๆของโลกนะครับ และสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในภูมิภาคอาเซียนเนี้ยเราต้องทุ่มเทและก็ต้องสนับสนุนเด็กไทยเราให้รักษาสถิติ ต่างๆไว้นะครับ